เมื่อแต่บ้ากูเชื่อไม่ได้เด็กดำรุงรุงนี้ เนี่ยกูไม่ไก่กบอะไรกับอาจารย์อันนั้นอย่าไปตื้อตามลูกอะไรนู่นนุ่ยมันคนปนนั้นแล้วบ้าอีไตบ้าเรือนู่นนุ่ยไม่ปึ๊บ เออ นี่กว่าใจเตปะคอนท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรครับ คือวันนี้โลกวันนี้พอได้ยินข่าวประกาศมาจากนครไซบุรีเนาะ ประกาศในกว่าใจรีบเดินทางกลับนคร วันนี้เสด็จพ่อทรงเป่าประกาศมาแล้วใช่ลูกถึงวันนี้พอจะให้เธอเดินทางกลับนครกับบุษบา แล้วลูกแหละจ๊ะลูกอย่าป้าไปลูกอันตรายไว้กับพ่อแค่นี้ให้ได้สักเดือนนะก็คอยมารับ แล้วท่านอาจารย์มีภาระตั้งเยอะแล้วใครจะช่วยดูแลให้คนดูแลไม่มีปัญหาให้คนแลเด็กนี้มีอยู่แล้ว มึงเนี่ยเคยเลี้ยงให้ปฏิดเลี้ยงก็ได้ ปฏิดปฏิดคนน้อยเดี๋ยวใกล้อย่าลุ่มเราตามนัด ปฏิดเออนี่นั่งหลกก็กูเล่นี่ตามมาจากนั่งกูมาจากกูเล่ดูแลกะเมื่อได้กะกะกะก็บอสกูมาจากกูด่ากูด่า มือโดยหนังเจ้านารุงมันเห็น อันเออ นี่ก็แกงไรกันนะเนี่ยเดียวโอ้เอาบ่หน้าบ่นั่งกินได้แล้วอ่ะโอ้ ช่วยกูจบไปหาเออแล้วก็แบบ อ่ะไปสนุกไว้กับปอแกเนี่ยได้จักเดือนละก็คอยมารับ เออบุษบา ในเมื่อเป็นคำขอร้องของท่านอาจารย์เราก็ไม่ควรจะคัดค้านคำสั่งของท่าน ปีคะ ผมฝากลูกกับท่านอาจารย์ด้วย ฮะไปลูกเดินทางปลอดภัยเปแก่พระชนะแก่มัน สาธุครับเดินทางทุบุษบา หนูลาท่านอาจารย์ก่อนนะจ๊ะไปลูกเดินทางปลอดภัยเปแก่พระชนะแก่มันสาธุจ้ะ ลาคนอีล่วงอีล่วง กับกูเสียอีล่วงอันสวยแต่เล่งบันนั้นมึงอย่าแลกปลาเบอร์นี้ต้องชิมเป็น จริงเออแต่กูไม่นะกูไม่รอบปลาต้องชิมนี่ถือว่ากูจอบ จอบเออนั่งเรื่อยล่อล่อแล้วก็รับตายก็เลยแก นั่งเรื่อยล่อล่อเออ แต่ดูนั่งเลิกไม่มาได้โยมนั่งเลิกแล้วได้เหมาตังในกุดนี่โยม พานุได้ปลาเลี่ยมตองเหมือน พานุ เห็นเวลาเล่นนั่งเกว้นปลาโกไม่ดีนัก นั่งเลยเนี่ยหนังเปลือยเดี๋ยวลังกู <laughs> ก็มติดปลา พานุมาแล้วจะโยมปีหน้าจะนายหมานสักจุดเลย อย่าเล่นว่า เอาในกุดนึกกูไม่ได้พอยกัน ไอ้ได้เมื่อไอ้ เฮ้นายนู่นนู่นเส้นนี้ตามที่มึงอยู่ในวัดนี่มึงเคยบวชสักคนหรือไม่หืมเคยบวชสักคนหรือยัง ฮะว่าเคยบวชสักคนหรือยังอยู่ในวัดนี้ บวชแล้ว ใส่แต่แต่ซึกไปยื่นบาตรกูกวัดหัวโบใส่บาตร ไปกวาดวัวก็สวยเกลียด เดี๋ยวจะผัวโบใส่บาตรจะเด็กเจ้าเจ้าสิบเจ็ดสิบแปดใส่มาพลื้อแต่คนแก่แก่คนยิ่งยิ่งอายุเจ็ดสิบใส่บาตรละกูเกลียดเกลียด เกลียดใส่เจ๊ตายห้อง พอมาถึง
อาบนตาล่วงจ้าในใส่บาท
เราเปิดว่าบาตรก็ยกกันก้าวแล้วยกมือตัวมั่วมุบมิบมุบมิบมุบมิบ ว่างอีได้ใช่เรายืนกล่าวเห็นแม่หมดกันครบที่นี่ตายห้อง
ไอ้นั่นก็ตั้งจิตอธิษฐาน
ในจิตใต้ในเจ็ดคนคุยมาเพื่อ กาดอยู่แก่จ่อบงบ่ได้สักตีข้าวเปล่าว่าดอ
ร่างตีเขามาไม่กับก้าวอีใจ
ไม่กับข้าวอีใจเพื่อลูกเจ้าเรือนกระดูกมู เว้นไปกูกวัดหัวกว่าบ้านจากกูมาฉัน แต่ใจละฉันเสร็จจากบ้านนี้พ้นไปบ้านนู้หาเลี้ยงแต่ลูกเจ้าอายุเต้ปี
ลูกเต้า
เออยังแต่ลูกเจ้าพอกับแม่ไปอยู่บนกวน